ครับสี่สิบแปดสิบนะครับทีมงานหนุ่มเล่าสาวเกาหลีนะครับ อวัชรชัยนะครับ
สาวเกาหลีไป
ไปลูกไป ไปลูกไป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 ที่รี่เลยนะครับ การเดินทางดีมากๆเงียบมากๆเงียบมากๆนะครับอวัชรชัยนะครับ หนุ่มลาวสาวเกาหลีนะครับลากไปลูกลากไป โอ้ อ่ะโจติดเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับทีมงานหนุ่มเล่าวสาวเกาหลีนะครับอวัชรชัยนะครับ คนล่าฝันนะครับ
จาเดียมันบ่ไหน
ใช่ด้วยนี่
พักเราอยู่
เพราะนี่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  โอ้ยเบาเป็นเบาเลยนะครับ เบาคักนะครับ เบามากๆนะครับ เบามากๆนะครับ ที่ร้อยสามสิบพันนะครับ
มันห้าสิบหกสิบหมดพี่
พูดแล้ว ห้าสิบพันนะครับ ผ่านนะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน